สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมมาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับผมก็วันนี้ ฟุตบอลเตะกันเยอะนะครับในช่วงกลางสัปดาห์มีรายการสำคัญเพียบเลยนะครับทั้งพวก FA ครับ นะครับมีลาลิกาสเปนมีโคปาอิตาเลียนะครับแล้วก็จะมีพวกเฟรชคัพอะไรด้วยนะครับ วันนี้ไม่เหงานะครับ ส่วนเรื่องของทัศนะวันนี้เหมือนเดิมครับจัดมาให้แล้ว2คู่นะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลนะครับก็อันดับแรก ขอขอบคุณนะครับ ทางสโบท็อปนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของ Leeds United นะครับผม มีทางเลือกมากมายเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับที่สำคัญคือเรื่องของการเงินมั่นคงปลอดภัย 100% ด้วยนะครับผมถ้าเกิดสนใจสมัคร add ไลน์มาได้ที่ add ไลน์ 478PSGYW นะครับ วันนี้นะครับ2คู่จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไปดูที่คู่แรกก่อนละกันนะก็จะเป็นเกมระหว่าง เรอัลมาดริดนะครับจะพบกับเคตาเฟ่นะครับ มาดริดปีนี้ถือว่าผลงานตกต่ำนะทรงบอลนี่ถือว่าไม่ดีเลยนะครับพอๆกับบาร์ซ่าเลยนะแต่คือบาร์ซ่าหลังๆเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับมาดริดพักหลังมีแพ้เยอะด้วยนะแพ้ให้กับเลบันเต้คาบ้านนะครับแล้วก็ตกรอบโกปาเดลเรย์ ไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็ตกรอบซูเปอร์คัพด้วยคือช่วงหลังคือแบบแพ้รัวๆแล้วคือตกรอบยับเลยนะครับ ผลงานช่วงหลังก็ถือว่ายังไม่ได้ดูดีนะครับถึงแม้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยจะสามารถเอาชนะอูเอสกามาได้แต่ว่า ชนะแค่ 2-1 เองคือทีมอย่างมาดริดควรยิงแบบ 2-3-0 ได้แล้วนะครับในการเจอกับทีมเล็กแบบนี้นะครับซึ่งผมมองว่าภาพรวมเนี่ยยังผลงานไม่ดีอยู่นะสำหรับราชันชุดขาวนะครับ แต่วันเนี้ยเจอกับเคตาเฟ่ต้องบอกว่าเคตาเฟ่ก็เป็นทีมที่ผลงานแย่มากเหมือนกันในปีนี้นะครับ ปีนี้คือแทบจะชนะใครไม่ได้เลยแล้วคืออันดับตารางคะแนนอยู่อันดับที่13นะคือ มีแต้มห่างจากโซนตกชั้นไม่มากนะครับถือเป็นทีมที่ เขาเรียกอะไรขาลงจากปีก่อนมากเลยนะครับ ถ้าถามว่าวันนี้เชียร์ใครดีผมคิดว่าในภาพรวมนะครับ มาดริดยังเป็นทีมที่ค่อนข้างดูดีและยังหวังผลได้มากกว่าในเรื่องของการจบสกอร์ แล้วก็วันนี้เล่นในบ้านด้วยนักเตะก็ดีกว่าความพร้อมก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ก็เลยคิดว่าวันนี้นะครับมาดริดกับเลดี้เปิดมา1ลูกยังถือว่าน่าตามน่าเชียร์นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่ศึก FA ครับอังกฤษนะครับก็จะเป็นเกมระหว่างแมนยูเจอกับเวสต์แฮมนะครับ แมนยูก็ผลงาน ถือว่าดูดีแล้วกันนะครับก็คือเกมก่อนหน้านี้ก็คือการถล่มเซาท์แฮมป์ตันมา9-0 ส่วนเกมล่าสุดเนี่ยก็คือเกือบเก็บ3แต้มได้แล้วนะแต่สุดท้ายเนี่ยไปพลาดเองนะครับโดนเอเวอร์ตันตีเสมอในช่วงทดเจ็บนะครับผมก็เลยทำให้ชวด การเก็บ3แต้มไปนะครับวันนี้ไปเจอกับเวสต์แฮมก็ถือว่าเป็นทีมที่ผลงานดีมากๆทีมหนึ่งตอนนี้เลยนะครับค่อนข้างลงตัว ระบบทีมดีนักเตะดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังก็ถือว่าพลาดง่ายนะ อย่างเกมล่าสุดก็ถือว่า เจอฟูลแลมอ่ะก็จบที่ 0-0 เก็บชัยไม่ได้นะถือว่าน่าสงสารอยู่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้เจอกันต้องบอกว่าแมนยูเหนือกว่าจริงแต่ไม่มากเท่าไหร่นะในความคิดผมคือแมนยูเนี่ย โอเคจริงแต่ราคาไว้ได้เปิดมามันให้แมนยูต่อแพ้ไปหน่อยนะให้ต่อตั้ง1ลูกผมคิดว่าวันเนี้ยแมนยูเต็มที่นะครับน่าจะชนะไม่ขาดนะครับ ซึ่งเผลอๆเนี่ยถ้าเกิดมีการ rotation นักเตะใช้สำรองลงเล่นผมคิดว่าวันเนี้ย มีโอกาสที่จะสู้กันต่อยืดเยื้อจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษหรือว่ายิงจุดโทษได้ก็เลยคิดว่าวันนี้นะครับ สกอร์ในเวลา 90 นาทีอ่ะมีโอกาสออกหน้าเสมอสูงเลยนะถ้าเกิดมีการใช้ตัวสำรองลงเล่นผมคิดว่าวันนี้ราคา1ลูกให้ลองที่เวสต์แฮมดีกว่านะครับ สรุปแล้วนะครับ2คู่วันนี้ผมให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของ เรอัลมาดริดแล้วก็ไม่ใช่เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางสบอท็อปนะครับก็มีบริการดีๆมากมายเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับก็มั่นคงปลอดภัย 100% ด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจสมัคร add ไลน์มาได้ครับที่ @line478PSGYW นะครับ สวัสดีครับ